สายฟ้าพารู้
สวัสดีปีใหม่ครับ สายฟ้ามาแล้วครับ
สวัสดีปีแพะค่ะ ฟ้าใสรายงานตัวด้วยคนค่ะ
เพื่อนๆทราบไหมครับว่าบนโลกที่สวยงามของเรา มีเชื้อเพลิงที่นำมาใช้ผลิตไฟฟ้าอยู่ 2 ประเภทด้วยกัน ก็คือเชื้อเพลิงฟอสซิล ซึ่งเป็นเชื้อเพลิงที่เกิดจากการทับถมของซากพืชซากสัตว์ตั้งแต่ยุคไดโนเสาร์โน่นนะครับ
หนีเร็วสายฟ้า ต่อค่ะต่อ จากนั้นก็ถูกย่อยสลายและทับถมกันเป็นชั้นๆ อยู่ใต้ดินเป็นเวลาหลายล้านปีจนกลายเป็นเชื้อเพลิงฟอสซิลที่เรารู้จักกันก็คือถ่านหินน้ำมันและก๊าซธรรมชาติค่ะ
ส่วนอีกประเภทก็คือเชื้อเพลิงที่ได้จากธรรมชาติ หรือที่เราเรียกกันว่าพลังงานหมุนเวียนครับ ก็จะมีพลังงานจากแสงอาทิตย์ ลม น้ำ และพลังงานชีวมวลครับ
สนับสนุนโดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย